สวัสดีครับ วันนี้ได้เหรียญทหารพระเจ้าอยู่หัวมาให้ชมนะ เป็นเหรียญที่สวยนะครับ รุ้งมากเลยเหรียญนี้ ดูนี่ครับ วันนี้ได้มาจากพี่ที่ตามมาจาก YouTube นะครับ ส่งมาขายให้ โอ้โห เคอรี่เล่นผม สี่วันนะครับ ต้องตามตามจิกกันเผื่อจะได้ ว่าเคอรี่เร็วที่สุดแล้ว ครับผมให้ชมใกล้ๆ สวยนะครับ ก็อย่าลืมถ้าใครมีก็อย่าลืมทักไปครับ เฟซผม หมีรังสรรค์แสวงมี ไหนวะผมเขียนไว้อยู่ โอ้เนี่ยก็ตามนี้ครับ ไลน์ก็มีนะ ถ้าจะคุยกันแบบง่ายๆ อยากขาย อยากปล่อยได้ครับ แต่เอาราคาผมซื้อได้นะ รุ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงครับตอนนี้ทางภาคใต้ ทหารก็เป็นส่วนหนึ่ง ตอนนี้ผมส่งลงใต้ไปเยอะแล้วครับ รุ่นนี้ ทั้งสองสอง ทั้งไอ้เนี่ยเหรียญเนี่ยเนี่ยสองสองผมได้เหรียญมาเหรียญนี้ก็สวยเดี๋ยวจะลงให้ชมอีกวันหนึ่ง เป็นสองสองหน้าแก่นะครับ อันนี้ยังอยู่กับผม แต่ผมจะลงให้ชมเรื่อยๆ แต่วันนี้ได้ทหารมาชมก่อนส่งไปในให้พี่ที่อยู่ภาคใต้นะครับ เหรียญนี้ ก่อนส่ง เพราะพี่เขาปิดแล้ว นี่นะครับ ประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงครับรุ่นนี้เมื่อวานก่อนก็ส่งไปให้พี่ที่เป็นทหาร องค์หนึ่ง สวยแบบนี้แหละ ไอ้ส่งไปให้พี่สุรพงษ์ชอบไปกับผมไปเยอะแล้วครับพี่คนนี้ องค์นี้ผมว่าจะเก็บนะ แต่แกขอนับถือกันเป็นพี่ชาย จัดให้แกไป อย่างผมเดี๋ยววันข้างหน้าได้เจอสวยๆใหม่ก็ค่อยจับ มันจะเลี่ยมเกาะกับตะกรุดไว้บูชาครับสักเส้นหนึ่งสวยๆ ก็แบ่งกันไปครับ ก็อย่าลืมใครสนใจทักทายพูดคุยกันได้ครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามกัน ก็จะลงแบบบ้านๆให้ชมอย่างนี้แหละครับ ไม่ได้เก่งเรื่องตัดต่อ ก็วันข้างหน้าอาจไม่แน่ ถ้ารุ่งก็จะลงทุนศึกษาดู จะลงให้เป็น step step ให้ชมหมดเลยครับ เพื่อเผยแผ่บารมีหลวงปู่เจียมบ้านผมนะครับ หรือทุกคณาจารย์นะครับ ถ้าผ่านถ้าผมชอบผมก็จะเช่าเอามาลงที่ช่องผมไว้ให้ดู ไว้ดูตัวเองด้วย ไว้เป็นแนวทางให้ตัวเองด้วย เพื่อทำมาหากิน เพื่อได้เจอมิตรภาพที่ใครทักไปขายทักไปซื้อ โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ